ใส่เนาะอยู่งานเลย
อืม ไปซ้าย ตลาดยมราชบุระ ทีมงานบ้านนาฮีครับ เป็นพากันมาทางใดบ่ห้องสวนกันอยู่ เลยบ่ได้คำตอบจ้อย นี่แหละครับแถวนี้ละน้ำขึ้นมาบักสูงเลย ท่วมจนชีวิตต่อแต่ว่าตอนนี้ลงไปประมาณสองเมตรเลยครับ น้ำลดลงแล้ว พอที่สัญจรไปมาได้แล้วครับตอน จากที่ก่อนหน้านี้ท่วมผมผมยางลุยมานะครับ ลุยมาเบิ่งเด็กน้อยพากันทีมเยาวชนบ้านนาฮีมันพากัน ซ้อมเรือเลย จากการช่วงนี้ก็ลดขึ้นกันครับลดจนเบิดเลยนะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับน้ำขึ้นมาเนี่ยท่วมขึ้นมาบกสูงเลยเนี่ย ท่วมถึงถึงเอวเลยนะครับแถวนี้ แต่ว่ามันนี่ก็ใครอยู่ลดแล้ว
มีแฮงเลยแจ็ค
กับพอที่เดินทางได้ เอาค่อยไปค่อยมาเอา
แจ็ค
นี่ดาไอ้ย่างมาตกบวกนี่แหละเมื่อวาน
โอ้นี่ว่า
เออ โอ้หมื่นเลยครับพี่น้อง น้ำท่วมไปเบิดเลยแถวนี้ ทางเข้าบ้านนาฮีครับ ตอนนี้พวกผมสิพากันออกไปยมราช หาซื้อกับข้าวกับน้ำมาไว้กินนะครับหลังจากที่เดินทางออกบ้านบ่ได้หลายมื้อแล้วเด้ ฮอดเซ่แล้วครับพี่น้องครับทางลงเซ่
ทางเดินไป
เอา เอามอไซค์ขึ้นเรือข้ามไปเลยพี่น้อง ที่เอามอไซค์ขึ้นเรือ ลำนี่ละลำจอดเทียบและลำไล่ๆนี่ละจี ต้องเขาต้องไปเขาต้องไปบอกเพิ่นก่อนแม่นบ่ ต้องไปบอกเพิ่นก่อนว่าสิข้ามเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลงจะเข้ากัน นะครับมอไซค์ก็ต้องมาจอดรอ เทียบขึ้นเรือไปนี่พักไปเกลือไปขึ้นพูนครับ เสียค่า เสียค่าเดินทาง ผู้ละ สิบพัน คือเศร้าบาท ข้ามฟากครับ พลขับเฮา ขันมาแต่ทางพุ่นเบอร์เบอร์โทรอยู่ป้ายน่ะแม่นบ่
แม่นละ
อ่าขันผู้ใดสิเข้ามากะสิมีเบอร์โทรอยู่ป้ายแล้วเดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง นี่เบอร์โทรอ่า พลขับเรืออยู่นะครับเพิ่นก็สิประจำการอยู่นี่ พอนอนเฝ้าอยู่นี่เลยบ่
อืม
อ๋อเขานอนเฝ้านี่เลย
เอายังบ่นอนเดี๋ยวนี้
บ่ ช่วงใด
แล้วเขาเฮ็ดอันนั้นให้แล้วได้มื้อนี้อื่นมันฮือก็มานอนเลย
อืม
มีคนจากมาละบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไปถ่ายป้ายอยู่หันให้เบอร์โทรคนเฮ็ดไปอยู่ป้ายเด้อพี่น้อง ยามสิข้ามไกลไปไกลมากอะ เพราะว่าเพิ่นสิข้ามมานอนอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เพิ่นเฮ็ดเนี่ยอยู่ตรงมือผมสิที่เป็น อ่าเถียงนาอยู่ไว้ให้ ผู้ประจำเรือผู้ขับเรือเพิ่นได้นอน เรามาหับ หาเราบ่เห็นนะ จัว ทุลักทุเลยังไงพี่น้อง
หนึ่งก็ โอ้โห
เดี๋ยวผมใจคาขามเรือเพิ่นก่อนนะครับ
โอเค
นะครับป้ายเอ่อเบอร์โทรเรา ไปเฮาเดินทางกันต่อ อีกประมาณเศร้ากว่าหลักกว่าละ ไปเรื่อยๆครับ เราแวะเล่นน้ำน้องสาว ไปเล่นน้ำผู้สาวอยู่บ้านบ่พูด
โอ้ นี่ยังเย็นๆกินบ่
อ้าว ก็ลีกันเนาะบัดนี้เนาะ
มีแนวเย็นๆกินบ่
ลุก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 
มีแต่น้ำมันวานธรรมดาเลยนะ
ขอ ขอล้างมีมีน้ำล้างบ่ครับ
ล้างบอกพี่
ขออนุญาตเด้อ
ไปแล้วทิพคือไปฮะไปที่ปดกันเดียว
มาแม่มาขายของทำไม <laughs> มันด่าไปอยู่บ่ครับ
วันนาเนี่ยจะไปทางใด
บ่
มือถ้าเครื่องไปเฮือน
อ๋อไอ้วงไปเฮ็ดงานบ่
ไปเห็นงานแต่อันเวียง
ได้โดนบันไดแล้ว
ได้อันจะหาได้เดือนเดียว
ได้เดือนนึงแล้ว
<laughs> จะหาหลับเงินมาชื่น
อ๋อเขาก็รับเงินเดือนบ่
จะหาหลับเงินเดือนเมื่อวานชื่นนี่นะ
หาแนวเย็นๆกินครับ เดินทางเด้
ไม่ได้น้ำไปแล้วเย็นน้ำมันธรรมดาเลย
เอาอันนี้ดอก เดี๋ยวรออีกผู้หนึ่งเพิ่นจะเอาอีหยังบ่เนี่ย
ทางค่ะทางยากเนาะทางเนาะ
ยากยากยากเดี๋ยวเอาเรือ เด็กข้ามเด็กข้ามเรือเอา
มายามนี่เหรอมันยาก
ครับแมนแมน
ยามแรงไทยไทยได้
ยามแลงเอารถใหญ่ข้ามได้เยอะยามแลงแต่ว่ายามนี้นี่เดินทางลำบาก
ลำบาก
ผู้สาวบ้านนาท่านบ่เนี่ย เอาอย่ารีไหมล่ะมานี่มานี่มานี่ถามเนี่ยถามซื้อเนี่ยคือว่าคือว่าน้องหยังเนี่ย
แม่ก็จะถาม
ฮะคือว่าน้องหยังโอ้อย่าอย่าบังไหม
น้องมันดา
น้องน้องของวันดาบ่โอ้ผู้มาพ้อกันแต่รอบแรกคุณตอนนั้นบ่ที่ว่านั่งอยู่นั่งอยู่เปนั่นน่ะ เอ้า คนละคนบ่วะ
เบเลยนะคะทางหน้าบอก
นั่งอยู่เปกับวันดาโอ้นั่งอยู่ร้านนี่แหละแต่ว่าวันดาไปนั่งอยู่เปก็เลยไปเอื้อยมาขายนะตอนนั้นแม่นบ่
อันนี้
อ๋อ น้องสาววันดา
เนี่ย
ชื่อชื่อน้องหยัง
น้องแพนเค้ก
โอ้ชื่อแพนเค้กพุ่นล่ะ
ฮะ
ชื่อปันดาราพุ่นตัวเนี่ยน้องแพนเค้ก
ชื่อดารา
คือว่าจังไงกับแพนเค้ก
ชื่อแพนเค้ก
เป็นเค้ก
จักจักเดี๋ยวจักปีแล้ว สิบสี่เฮียนอยู่บ่ เดี๋ยวเรียนบ่
เฮียน
ออกแล้ว
มีนี่จัก
ไม่ออกไว้แท้
เก่าเฮียนอยู่
มัดเอาหยังไปเลือกเอาได้ไอ้ได้อันนั้นละ
น้องสาววันดากับน้องสาววงผู้งามกันอยู่กัน
ได้ได้ให้ อืม
สาว
ลูกสาวร้านนี้มีแต่ผู้งามๆเว้ยร้านค้าร้านเนี่ย
ไม่ยอมทำไมค่ะดังมง
เออ
ดังมองเล่นวะ ไก่ไปไก่มาแวะอุดหนุนน้องครับ
ได้ มันปีบเอาปีบเอาได้ค่ะมันบาย ไปก็ปีบปิ้วปีบปิ้วแล้ว
<laughs>
แม่จะพวกผมเลยวะ
ตอนนี้ได้คนขี้ดื้อ
ผู้แม่กับผู้งามเนาะลูกกับผู้งามคือแม่หั่นล่ะ
พวกผมมาดูเลยวันนี้ทานมานี่แล้วมัน
เอาท่อนเติมน้ำมันก่อนบ่เลยไดมีน้ำมันบ่รถนะ
มีเยอะมีเยอะ
มีอยู่บ่ แม่มันจะใบนี่เด้ อ๋อสองอย่างสองสอง
ผู้สาวบ้านหน้าทางมีผู้งามเพื่อนเนาะ
อืม สาวกะอายลี่อยู่พุ่นนะ
อืมไม่ผู้งามปานใดผู้ชายบ้านนอก
โอ้แต่ผู้งามบันนี้แล้วแม่
ผู้งามบัดนี้ล่ะ
รถแดดเนาะ
อืมแดดอ้าวเลยแล้ว
จนเปียกเบิด ไปพี่น้องผมสิเดินทางต่อได้ เนื้อเย็นๆกินบำรุงกำลังละเดี๋ยวเดินทางต่อ
ครับ เดินทางต่อครับ
บ่พ่อเพิ่นจ้อยบ่พ่อน้องวันดาซ้ำ พ่อแต่น้องสาวเพิ่น
เครื่อง
โอ้
เครื่อง
ไปเชื่ออยู่นี่บอก
มันแดดเรือน
เออเงินเงินหลังพูด
ไปครับแม่ครับ
เดี๋ยวเอาเงินทอนก่อน
เอา
อืม
ข่าวเงินทอนนะ
เงินทอนนะ
บ่าวว่าเงินนี่
<laughs> เอาอยู่
มาแล้วให้น้องดาเลย
เอาให้ไม่เอาให้ไม่เท่าเสีย ให้ไม่เท่าเสียบ่าว
กับใจกับใจ
ฝาก ฝากไว้ก่อนบ่จังกลับมาเอาใหม่
ฝากไว้ก่อนอะไรจะมาหลบเดียว
แม่เฒ่านี่บ่ได้ แม่เฒ่าอยู่บ้านคุณแม่เฒ่า
พอหาติดต่อก็ให้ได้
เพิ่นมาเป็นเขยหน้าฮี่ตัวเพิ่นเนี่ย เพิ่นมาเป็นเขยหน้าฮี่ได้ได้ข่าวบ่
พี่น้องใช้ข่อยนี่แหละ
เกิดวันนี้
ว่า
เอาเอ้ยไอ้นายคำพาง
อืมนะฮู้จักอยู่ตัวนี่
อ้าวลูกสาว
บ่
ลูกในสาวนั้น
ลานล่าล่า
หลานได้เอานี่ละ
บ่ เพิ่นดังเด้หั่นเพิ่นไปอยู่ไทยเพิ่นคนฮู้จักเพิ่นหลายเด้หั่น
ติดต่อไปแล้วในในน้องจะลาเป็นนี่
แม่ล่ะ นี่บ่
น้องอันนั้นน้องคำพางกับหลานข่อยนี่แหละ
นี่ บอกให้
โอ้
น้องสาวลาคอยตัวนั้น
ไม่มาบ่เมียไม่มาบ่
ลา
มาเลยครับ
ใส่น้องสาวล่ะแม่ บ้านมีผู้บ่าวบ่เอ้านี่ดีเนี่ย
บ่มี ป้าแล้วมีแล้วค่ะป้าผัวป้าแล้วได้ลูกนึง
อ๋อมี เดี๋ยวลูกนึงลูกจักจักปี
นั่นนั่น
ป้ามีเลย
แล้ว
ลูกน่าจะสามปีปลายสี่ปี
ขอเพียงไปนะไอ้วุฒิ
ได้ลูกกูนึก
แล้วสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมีผู้บ่าวไทยทักมาหา มาเอาเฟียเจ้ามาข่อยสิเอาไปให้คนเบิ่งมามา
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกผมสิมาหาอีกทีนึงอยู่ดอกก่อนสิครับ
เป็นน้องสาวแม่เจ้
น้องสาวล่ะ
น้องลาบ่
อ๋อ
ล่าแท้กับเป็นอภัวละ
นี่คือเททิปุลา
ทิศผู้ที่ลาละนะ
ขอขอเฟียดมันไว้ในวุฒิ
อืมพูดพูดพูด
เอ้ยผู้ที่ลานั่น
เอื้อยเอื้อยพูดหลายพูดร่องร่องสุดท้าย
สุดท้ายเอาเฟียดเพิ่น
จักปีแล้วจักปีแล้วขอถามนะ
เอาไป
สักหก
แล้ว
โอ้เป็นสาวอยู่ครับ
โอ้เป็นสาวอยู่ตัวนี่
เก้าหกห้าอีนางกันนะ
วันเฒ่าได้พี่น้อง โอ้เจ้าก็อยู่หม่องมืดเนาะ
หกสิบเจ็ดนี่แหละ
ว่าใส่เอาเฟียนมาให้เบิ่งนะ
มาได้จังมือแล้ว
เอาเฟียนเจ้ามาให้เบิ่งนะ
จะหามาบอก
เดี๋ยวสิทายไว้
มาได้จังมือแล้วแต่บ้าน
มันสี่ห้ามือเด้ครับ
ที่หามือเนาะแต่ผมอยู่ท่าแขกสองมือ
ผู้สาวเด้นี่พี่น้อง
หมดจะมาหอด
นางทาง
ชื่อว่าจังไหน
มีอยู่บ่
ซื้อซื้อเหรียญมาจังได
นางน้อยนางน้อยเส้นยายแสง
ไทยเนาะ
ครับผมอยู่ไทยแบบนี้
น้อยบ่
อยู่อยู่เฟซนะซื้อร้านใหญ่
คนอุดร
เออเดี๋ยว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 พึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายรูปเอา
มาพาเพิ่นมายามบ้าน
ได้ละเว้ยนางผากับมานะ
ประตูละน้อย
ครับน้ำผาอยู่ไทยบ้าน
ล่ะผู้ลาย้ายอันนี้ผู้ลาน้อย
ผมออกไปซื้อกับเขามือในตลาดนัดยมราช
เออเออไปซื้อเครื่องมากิน
แม่ล่ะแม่ล่ะออกมา
ติดบ่เนาะ
ครับแม่น
เห็นนะเป็นไร
อันนี้ลายใหญ่บ่
อืมตำหง
เออ
ประเภทเออ
เฮ็ดอยาก
อืม
ละใหญ่
เห็นไปขายเครื่อง
ซื้อเฟซตั้งร้านใหญ่
บ่ ซื้อเหรียญซื้อลาน้อยซื้อเฟียซื้อลาใหญ่จำเอาเด้อพี่น้องเด้อ
น้องนั่นล่ะน้อย
จำเอาจำเอา
น้องละน้อยเอื้อยละใหญ่
หน้าสาววันดาเนาะ
อืม คือกันล่ะครับบรรดานี่คือกันเลย
ภาษาวันดา
เออคือกันเนาะ
หน้าตาคล้ายๆกัน
ภาษา
หน้าสาววันดากับพวก
โอ้คนผู้ไข่เนาะคนผู้งามเด้อผิวดีผิวขาว
สาววันนาท่าน
อืมชาวบ้านนาท่านเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดไกลไปไกลมาอีกผู้นึงพุ่นคนลี่อยู่พุ่นอ่ะ
เออ
เพิ่นอาย น้องแพนเค้ก
ไป
อันนั้นน้องนี่น้องนี่เดี๋ยวเสียซีนี่เดี๋ยวสองคนเสียนี่
ไป
อันนี้ซื้อว่าจังไดเนี่ย
น้อง น้องนางอันนี้
ล่าง
น้องนางอันนี้เด้
ละก็อายรีบ
นี่ น้องลีดอันนี้
ฮะ
น้องจิ้งหรีด
จิ้งหรีด ใส่หันหน้ามาเบิ่ง
เลี้ยวมาอีละ
โอ้
โอ้เป็นตาเอาไปขัวอยู่
ย
ก็เป็นตาขัวแล้ว
เป็นตาขัวอยู่
เนาะ
อายใช่ไหม
ลานเช้าอันนี้ก็ได้
ยิ้มใส่กล้องยักบาทด้วยนะอ๋อยิ้มใส่กล้องด้วยเอา
เอ้ากาแฟกับอัดหน้าแล้ว
เพิ่นอายเพิ่นอาย ไปแล้วครับเดี๋ยวเดินทางต่อ
ไปแล้วครับ
เอ้ยขอบคุณขอบใจหลายๆโชคดีโชคดี
ครับเดี๋ยวกลับมาแวะไม้ดอกไปหาซื้อแนวกินในยมราชก่อนครับ
เออ
ถ้ามีผู้เบาให้มากมา
บ่พอครับครับบ่พอ บ่พอสาววันดาครับบ่พอน้องแต่ว่า อ่าเดี๋ยวเห็นแต่น้องสาวหล่าเพิ่นนะครับน้อง อ่าน้องแพนเค้กครับ
ต้องจิ้งหรีด
เออกับน้องจิ้งหรีด กับหน้าเพิ่นบ่หน้าหน้าเพิ่นก็ยังหน้าเพิ่นบ่ น้องแม่แม่หน้าสาวเออ
หน้าสาว
กับหน้าสาวเพิ่นได้เพียนเพิ่นมาแล้ว ก็ผมผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากได้เพียนคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแคปให้เดี๋ยวผมมาลงให้ผมแคปมาแล้ว ไปครับเฮาเดินทางต่อยมราช